อันเนี้ยเลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยซื้อเป็นประจำไอ้อายุตัวเองเนี่ยซื้อเป็นประจำทั้งงวดไม่ได้ซื้อสองงวดเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ไล่เจ็ดเจ็ดกับห้าสี่ศูนย์ โอ้ยคักจะนอนบัดบ่มาเนี่ย เจ็ดเจ็ดกับห้าสี่ศูนย์มาของเรา ตาเสียดายเนาะ
โอ้ย
เนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ ว่าแต่มาฮอด
อืม เฮ็ดให้ทันทีได้แล้ว
บ่ เอ่อเฮ็ดให้ทันที
อ้า
อ่า
วถึงจะเกีย
อ่า
เอาเลย
เอาเลยบ่ต้องรีรอ
เอาเลย
สูตร
บ่ได้มาตามโดนเลยเด้อล่ะ อันนี้
พ่อเหลาสูตรอินเตอร์เดีย
สูตรอินเดียเนี่ยสูตรเก่าเรานี่ละ
อืม
มันมาถึงจะเกีย
บ่ถือก็ห้างวดนี้มันถือ เฮ็ดไปตามสูตร ถ้ามันถือเด้ งวดว่าหันได้ตัวใดก็ ว่าบ่ถือ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดบ่ถือจังได
กับสี่ห้าศูนย์
เออ
อันเก่า
งวดเอที่ผ่านมา
แม่นนี่งวดที่ผ่านมา
นี่งวดใหม่กับตารางที่เก่าเรากำลัง
นี่งวดที่แล้วก็มีห้าสี่ศูนย์ กับศูนย์หก
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวให้เราคำนวณดูหันเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยว แต่ว่าเราเราคำนวณออกมาเราสิบ่จับให้หลายหางนี่นะ
บ่บ่เฮ็ดให้หลายหางหลายตัวหรอก
อืม
เราเขียนใส่อันนี้ก็พอหรอกเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเราบอก
เขียนแล้วเดี๋ยวแล้ว
เอาจับคู่ตัว
เออน่ะ เห็นแล้วนะว่าว่ายากเด้นี่
เขียนแล้ว
ยังจะจับคู่เท่านั้นล่ะ
ฮะ
ยังจะจับคู่เท่านั้นล่ะจะจับตัวใด
พ่อใหญ่
โมโหจะจับไปหรอก
พ่อใหญ่ว่าเลขมันเป็นจังไดก็คือไฮโลบ่ติ
อืม
ฮะ
เลขมัน เอาหูเราบ่ค่อยดีได้เราบ่ค่อยได้ยิน
อืม
อันเลขมันคือหยังก็ คือคือไฮโลบ่ติ
อย่าง ฮะ
เลขมันคือไฮโลบ่ติ มันอีหยังก็พ่อใหญ่ว่าเลย
มันทิกหนีเฮา
มันมันเขย่าหนีเฮา
มันมันต้องหนีเขาอยู่แล้ว
อืม
<laughs> เราว่า
แบบแบบเขย่าไฮโลแล้ว
เออ
อืม
เฮ้ยออกไปตามไปตาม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 
เออ
เขย่าหกสูงขึ้นมา
<laughs> เขย่าหนีคน
หนีเขย่าหนีเลย
เออ เขย่าหนีสูตรตัวนี้ บ่ได้มันต้องมีถือจักตาแล้วมั้ย
เอาไปยัง
อันนี้มันก็หนีเขาอยู่แล้วออกศูนย์ศูนย์ออกเจ็ดเจ็ดนั่นสิ
เออ
อ่า
เอาถ้าถ้าหูไตมันแล้ว
แต่ว่าสองตัวมันอาจจะมีอยู่เนี่ยเนี่ย
ขึ้นลงเอาตัวเนาะ
อืม
อืม
เนี่ยสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย
เอา งวดนี้มีเจ็ดเด้อพี่น้องเบิ่งในตารางเราแล้วเราเขียนแล้ว
เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้า
มีเจ็ดเอาให้ไม่ให้จับคู่ให้แล้วบัดนี้ เพราะเราจับคู่ให้ จับมาผมสิได้ลอก เป็นตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้
เลขดังไง
เลขดัง เราจะเขียนมันได้ล่ะเขียนข้างล่างก็ได้ครับนั่น มองว่างๆ เขียนใส่ใบนี้ก็ได้ครับ เราบ่ค่อยได้ยิน
หูเราบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
คัดออกมาเลย
อ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวสิลอกไม้ให้
โอ้ย
เดี๋ยวสิลอกไม้ให้
กับบ่ฮู้ละห้างวดนี้มันเป็นอย่างบุญเนาะห้าเราจับถือที่จริงเลขเราถือทุกงวดถ้าถ้าเราจับถือ
จับมาถือ
เราจับคู่ว่าถือ งวดก็หันก็มีห้าห้าศูนย์ก็มีสี่ห้าศูนย์ งวดนี้มีเจ็ด มีแปด แปดสองตัวนี่แสดงว่าเราต้องจับใส่แปดละ เอา สามสามเจ็ดกับเจ็ดแปดอ่าจับมาแล้วสองหางพี่น้อง
บัดมันได้แต่ตาเสียนี่รู้
เอาเอาเจ้าครูเอาซ้ำนี่ว่า สามตัวดิ
นะ
สามตัว
สามตัวนี้จะไปเอาสอง
ฮะ
สองตัวยังไม่ถือ บ่เอาสามตัว
เอาเลยตา
เอาหมดแล้ว
จับให้ผมเลย
เบิดเบิดแล้ววันนั้นแล้วว่ะ
อ่า
จับ
สองหางเบิดแล้ว
จับเลย
อ่า
เบิดแล้วแล้วว่ะ
ฮะ
สามตัว
บ่เอา
บ่เอาเอา
เอา
แค่สองตัวก็ถือนะ
เอาสองตัวก็โอ้ยเราบ่จับบ่ครบเลยนี่ถ้าเราถึงนี่ดีมัน สองแปดก็คือบ่เอา
ใส่เบิ้ง
นะ
มันมันมีเลขเออเลขบ่หลายตัวเลยถ้าจับ
นี่ว่าสูตรแล้วเนี่ย เนี่ย นี่ตีสูตรอ่ะ
เออ เราจับแต่สามแปดกับเจ็ดแปดมาเนี่ยเอาปากปากกามาพี่ผมจะ
จับนี่จับนี่
นี่
เขียนตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งอันจับ
อันนี้อันเก่านี่คืออันเก่าเนาะ
อ่า
มันมาเส้นนี่
อ่า
กับตัวนี้กับตัวนี้นี่เด้เจ็ดสามเด้
ฮะ
เจ็ดสามอย่างไง
โอ้มันอยู่ไกลกันโพด
เราว่าเราบ่เอา
นักแล้ว
เราบ่เอาเราบ่จับเราว่า
นี่อันนี้อันเก่านี่มันศูอันเก่านี่มันศูนย์หก
อ่า
นี่เจ็ดสามนี่ตัวหนึ่งนี่
เราบ่เอา เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นจับเอาไทยตัวนั้นให้เพิ่นเบิ่งเอา
จับเลยพี่น้องเด้อจับเอาในช่อง
เอา
เราว่าเราจับให้แค่สองหาง
ว่างนี่แหละเนี่ย จับมาในช่องว่างนี่แหละ
เออมันเคยออกจังซี่เนี่ยมันเคยออกจัง
อืม
อืม
ซี่
เคยออกสั้นเราเลยจับเป็นสั้น
อืม
อันไหนก็บ่คั่นน่ะสามแปดกับเจ็ดแปดดิ
งวดที่แล้วมันออกหาศูนย์อันนี้มันสี่ศูนย์เนี่ย
สามแปดเจ็ดแปด
อืม เอา สามตัวเราบ่ให้บ่มีเพราะว่า พี่น้องหาใส่เอาเด้อสามตัว
สามตัวผมจะเอาตัวนี้
เอาตัวไหนใส่
นี่
ฮะ
เอาตัวนี้ นี่นี่นี่
เออ เออ
นี่นี่นี่
เออแล้วว่า เอาเอาวะนี่เอาตามเอาตามนี้ว่าบ่
เอาวะ มักน้ำผมวะ
สามตัว
นี่เออสี่สี่
ฮะ
เออแล้วว่า
อ่า สี่ถือแล้ววะ
สี่ถือ
เออเอาสี่ถือกันนะ
เอาเอาเอาสามตัวก่อนก็สั่น
อืม
อิหยังก็
อย่างก็สี่อย่างสี่ก็ศูนย์มา
สี่ตัวไหนบ้าง
ห้าสี่เก้าศูนย์นี่แล้วเนี่ย
สี่เก้าศูนย์ดิมา
นี่
เออ
อ่าถ้าพี่น้อง จับเองก็จับเด้อแต่ว่าเดี๋ยววิ่งจับให้เนาะสามตัว สี่ เก้า ศูนย์วันนี้อันเราจับให้เนาะ ของก็ของเราจับให้มีสามสามแปดกับเจ็ดแปดอ่ะเดี๋ยวเขียนแป๊บนึงพี่น้อง
สามแปดเจ็ดแปด
เขียนตัวนี้ให้เบิ่ง ไปจับน้ำในเด้อเหรอ สามแปดกับเจ็ดแปดเนี่ยเอา นั่น ฉันมาหาเราเราก็เฮ็ดให้อยู่แต่ว่า อย่าลืมเด้อของพ่อเรานี่ถ้าถ้าจับถืออยู่ในหันละถือทุกงวด นี่เอา เอา
<laughs> เนี่ยเออนั่นน่ะ
เอาถือถือโชว์เนี่ยเออถือว่า
เนี่ย
เอา
บันเหา
นี่เอาละว่า
เนี่ยเอาเราว่า มีซ้ำนี่
ตัวตัวเราจับให้ซ้ำนี่ไหม
เออ พออ่านี่นี่เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ้งตัวนี้
อืม
ให้เบิ้งตัวนี้จักหน่อยถ้าพี่น้องบ่มักจับให้จับเอาเองนี่เอา
จ่ายตัวเอง
อืม
ครับอ่านี่ มีซ้ำนี้ แต่ว่ามักเราจับให้จับ อยู่ในช่องว่างเนาะ ตัวที่บ่ขีดนั่นแหละเอามาจับเลย มีเจ็ดมีสี่มีแปดมีเก้ามีหกมีหนึ่งมีสามมีสอง เท่านั้น อ่าพี่น้อง มักชอบก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วพันๆเตี้ย
งวดที่แล้วว่ามีเจ็ดดินน่ะ งวดที่แล้วว่ามีเจ็ด
งวดที่แล้วบ่มีเจ็ดแต่ว่ามีห้าศูนย์
เออมีหามีที่ศูนย์หาศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์งวดที่แล้ว ก็ถือว่าถือที่ได้ว่าจับบ่ถือเนาะนี่เนาะ
มันเคยออกอย่างที่
เคยเอาจังไหน
เฮ้ย เคยออกเลย
เคยออกอย่างที่
ฮะ
มันเนี่ยอย่างที่อย่างที่มันเคยออก
โอ้ มันออกทะแยงบ่
เออมันออกขยง
อืมครับ เนาะโอ้โอ้หยิบปิวไป
ป่ะ
เนาะอ่ะเขียนหนังสือ
อ่า
ฮะ
งามหรอครับผม
เขียนถึงงานอยู่อ่ะ
ออกแท้งวดนี้ พ่อใหญ่ได้แล่นน้ำปะนี่
เอา
จัดไป
จัดไปเอาพี่น้องเนาะ
อาจารย์เด้อ
สำหรับแนวทางพ่อเรา
อ่า
เออ
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะผิดถูกจะว่ากันนะครับ
โอเค
โอ้เขาว่าเขาไปเขาไม่ได้ออกการ
เอานะครับขอบคุณครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อเราครับผมเฮงปังครับผม
สวัสดีครับ
เขาไม่ได้